พุ่นน่ะโอ้ยนี่อ่อนอ่อนมันอึ่งกับไข่อึ่งไหม มีใครเห็นเนาะ มีคนเห็นมาละสู นอน ปูนี่ปีก่อน ปูนี่ปีปีอีปีอีปีสับลายปูนี่ปีปีอีปีอีปีสับลายมาซอยข่อยเน่โอ้ยน้องเอ้ย ต้มอึ่งพุ่นน่ะ มึงเอาสิเทเราได้บัดที่นี่มาเด้อมาเด้อมากินมันกันพุ่นน่ะ โอ้จะเทต้มอึ่งแล้วพุ่นน่ะโอ้เทจวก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  โอ้แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าหล่นหล่นโอ้เออเออฮ้อนฮ้อนฮ้อน สิกวมซะหน่อยได้กินบ่ล่ะ ต้มอึ่งอ่ะโอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ต้มอึ่งต้มอึ่งซื้อเลขกับว่าถือพี่น้องเอ้ย ออก99ออกตั้งแต่99เลขแม่ยกพี่น้องเอ้ยมันเลิกสมันแตนเลย ออกตั้งแต่99อยู่ข้างหลัง ก็เลยมาถือพี่น้องเอ้ยพวกเจ้าถือว่าบ่ถือก็ได้กินอยู่เด้ต้มอึ่งนี่เอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศก็ได้ เห็นว่าบ่ถือเลขก็ได้กินอยู่ดอกต้มอึ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยมันย่อบ่ได้ เบิ่งเอา เบิ่งเอาเบิ่งเอาพุ่นน่ะ ต้มอึ่งอ่ะอึ่งแม่ไข่พี่น้องเอ้ย โอ้เบิ่งเอาพุ่นน่ะ ต้มอึ่งอ่ะ ต้มอึ่งต้มอึ่งต้มอึ่งใส่บักขามอ่อนบ่แม่นใบบักขามอ่อนเด้บักขามอ่อน สวัสดีจ้าพี่น้องสุกูสู่คนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ สวัสดีจอม มากินน้ำใบต้มอึ่ง ต้มอึ่งต้มอึ่ง มามาพี่น้องสุกูสู่คนเนี่ยต้มอึ่งนี่มา มึงสีสันมันด้วยเพราะว่าใส่ขมิ้นใส่ขมิ้นสีสันมันเลยเป็นจะแสบไหมสีสันเหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้องเอ้ย เสด็จกับว่าถือก็ได้กินอยู่หรอกต้มอึ่งนะ <laughs> ปาดอหย่างนี่ โต คือกินต้มอึ่งกินน้ำเนี่ยมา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 ต้มอึ่งต้มสุกไม่ไหมแล้วเรียบร้อยเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเข้มข้น เลือกสมัยแต่งมามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซยต้มอึ่งแม่ไข่เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันห่อนมันจับมาทันใดต้มอึ่งแม่ไข่ พุ่นน่ะ เบิ่งไข่อึ่งโอ้แม่จ๋า ไข่มันซะล่ะ มันท้องแตกก็มีพุ่นน่ะอึ่งท้องแตก โอ้ต้มเป็นตัวตัวเลยเด้อเธอนี่อึ่งท้องแตกพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งพุ่นน่ะ โอ้พี่น้องอึ่งแม่ไข่ท้องแตก ไข่มันแม่ โอ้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 แล้วสีจ้อยพุ่นน่ะโอ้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  ไข่อึ่งพุ่น อึ่งแม่ไข่อึ่งแม่ไข่ ท้องแตกเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มันห้อนซะนี่พุ่นน่ะ อึ่งแม่ไข่อ่ะโอ้พี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศก็ได้กินเด้ออึ่งแม่ไข่นี่ต้มอึ่งอ่ะ หน่อย ไม่อยากพากเพราะว่าบ่แม่นหนังกลางแปลง ชีดทุกทีแต่พี่น้องสุขุสู่คน วันนี้อ่อนสดอยู่ช่องอัน ยายชมพูเลิศสมันแตนได้มื้อนี่ ยายชมพูเลิศสมันแตนกินต้มอึ่ง มันฮ้อนอยู่ <laughs> มันฮ้อนอยู่ไปก่อน <laughs> มันเศร้าฮ้อนก่อนพุ่นน่ะไอ้ขึ้นห้วนๆ <laughs> เป็นไง เลิศมันแตนเปิดพระอบพบข้าวเหนียวพุ่นน่ะข้าวเหนียวอ่ะ ข้าวเหนียวก็เต็มกล่องเลยพี่น้องสุขุสุคน น่าเลิศสมันแตน ซื้อเลขมาถือ ซื้ออันหนึงออกอันหนึง99น่ะออกอยู่99น่ะเลขประจำใจยายชมพู่ แต่ว่าเห็นมันออกแล้ว ตอนมันออกตอนแรกก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าตามมาหลายงวดแล้วขี้ข้านตาม พอเศร้าตามออกเฉยบัดพอมันออกแล้วก็เลยมาตามอีกก็เลยมาซื้อก็เลยมาถือจ้อยพูดน่ะเบิ่งข้าวเหนียว โอ้ย โอ้ยหนึ่งข้าวเหนียวเต็มกล่องเลยหิมาให้มาข้าวเหนียวอ่ะฮ้อนๆข้าวเหนียวก็ฮ้อนได้ต้มอึ่งก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยสุขุสู่คนมีแต่แนวฮ้อนๆเดี๋ยว <laughs> มันฮ้อน <laughs> มันฮ้อนใช่ไหมคุณไอ้ขึ้นฮ้อนๆอีหยังก็ได้ไอ้ขึ้นฮ้อนๆทั้งเข่าทั้งอันนี้ ทั้งเข่าทั้งต้มอึ่งไอ้ขึ้นฮ้อนๆ <laughs> ฮ้อนแห้งพี่น้อง อากาศหนาวเด้แต่ว่าเข่าฮ้อนแกงก็ฮ้อน ก็เลยมาได้99ก้อยพี่น้องเอ้ย งวดหน้าออก99อีก <laughs> เอาปั้นไงมาท่านใดพี่น้องมันฮ้อนนี่นะเอาปั้นน้อยๆเอานะ เข่าก็งามนี่โอ้ยเข่าไหม เป่าคาถามหานิยมให้แฟนคลับฮักแฟนคลับหลงลงมาแล้วหาทางออกมาพอได้ซาถูกเพียงเพียงเพียงกินต้มอึ่งน้ำกันโอ้ยต้มอึ่งในใครว่าเราก็จำเปะความมันสดมาท่านได้ อากาศร้อนๆนังสีนะกินข้าวร้อนๆนะ มันแบบว่ามันเลิศเหมือนกัน นายกคือรอแต่สูนายกเมืองไทยรอรอ โอ้ยเลิศเหมือนกันเลย โอ้ยไปหน่อยมีแห้งเขาหยัน โอ้ย มีแห้งเขาเหงาเหนียว ว่าแล้วยายชมหายไปไหน หลายวัน ไปหาอึงมาเอกนี่เป๊ะ <laughs> ไปบ้านแห ไปบ้านแหต้มอึ่งพี่น้อง อันช่วงนี้มันอันช่วงหน้าฝนว่าแม่นบอกอึ่งมันออกเลย ไปหาว่านแหต้มอึ่งไต่อึ่ง <laughs> ได้อึ่งไม่กินเลย โอ้ยหน่อย แซ่บ อึ้งในไข่ ต้มเปื่อยครับ เป็นกระดูกกัน กระดูก ไข่อึ่งอ่ะ โอ้ยมันฮ้อนเลยสูคือฮ้อนแต่กินยาก <laughs> ฮ้อนจำได้ป่ะ เธอไปซื้อแบบนี้ยังว่าไปบ้านแหเอา ไปบ้านแหเอาอยู่โคกผู้เพิ่ม โคกผู้เพิ่มโคกผู้กระแตหูจักบ่ สมัยนี้นะอยากกินยังก็ได้กิน เพราะยังวะโลกออนไลน์ โลกออนไลน์พี่น้องมาส่งฮอดบ้าน แซ่บหน่อย แซ่บยัง รีบพองเลย บ่ถึกเลขก็ได้กินเนื้อต้มอึ่งอ่ะ ไม่ได้ใส่แว่นตา อ่านของความบ่หูยังเลยไม่ได้ใส่แว่นตาพี่น้อง รีบพองเลย ลุงรอ ลุงรอค่ะยายเพราะตอนนี้ลุงยังเป็นอ๋อโอเคลุงตู่ก็รอ ตอนเป็นหนุ่มแล้วก็รอเด้บอกให้ อันนี้นายกคนใหม่ก็รอ นายกคนใหม่เท่าไหร่40กว่าดิ46 40ตลาดสู ไม่ได้ติดตามเราไงมันก็หูว่าเราเป็นนายกเนี่ยก็หู ไม่ได้ติดตามที่ต่างประเทศเลยไม่ได้ติดตาม ส่วนมากข่าวการเมืองก็ไม่ค่อยได้ติดตามไปไหนเบื่อ <laughs> ด่ากันไปด่ากันมาเถียงกันไปเถียงกันมาหั่นน่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ติดตามไง มันนี่ก็เลยบ้านเพิ่นอยากตั้งมันดังพอเนาะเมืองไทยเนาะ ก็เลยไม่เห็นตอนที่เป็นนายกนี่แหละก็เลยมาติดตามเพิ่นตอนเพิ่นเป็นนายกนี่แหละ <laughs> ไม่ก็ไม่ได้ติดตามเพิ่นหรอกก็ว่าแบบตรงๆซื่อๆเนี่ยจะเครียดให้กันได้ผู้ใดก็ได้ฮักกันไว้คือว่าน่ะเอ้า <laughs> โอ้อึ้งแม่ใคร มาถึงเห็นเล่ารอติดตามเราได้นายกคนใหม่เมืองไทยอ่ะ เรารอหลายสิติดตามเราบัดทีนี้ พี่น้อง เอาลุงตู้ไปเก็บไว้ในรังก่อนพุ่นน่ะอู้ใคร โอ้แม่ฮ้อน ฮ้อนฮ้อน ไข่เดี๋ยวนี้บ่แม่นแมงเม่าในท้องในไข่อู้พี่น้องมันฮ้อน อะไรบ้างฮ้อน เบิ่งไข่อึ้ง มีหอดมันเห็นมันบ่พี่น้อง คันแม่นบ่ฮ้อนนี่สิกินไปทั้งโตเลยเด้อ มันฮ้อนนะ มันบวกดิน ไข่อึ้งเบิ่งเอา เอาหน่อย เป่าคาถามหายมเพียงเพียงอู้กระเด็นกระดอนได้ตัวนี้พุ่นน่ะโอ้ยพี่อ่อนอ่อนมันอึ้งกับไข่อึ้งไหม ไม่เคยเห็นเนาะ นี่คนเห็นมาละสู นอน บ้าง กินได้ทั้งตัวอึ่งอ่ะอึ่งแม่ไข่ก็ต้องใส่ขี้ ถ้าอึ่งว่าแม่ไข่นี่ใส่ขี้ อึ่งแม่ไข่บ่มีขี้ มีแต่กระดูก อึ่งแม่ไข่มีแต่กระดูก แต่มันเย็น แกงกับเผ็ดอันนี้เป็นอัน หัวหอมแดง มันฮ้อน ต้นหอม เลยสีสมัคร ไปหน่อย แกให้เบิ่ง แกะอึ่งแม่ไข่ให้เบิ่ง พูดนะ เบิ่งไข่มันพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งไข่อึ่ง ไข่อึ่งอะเต็มท้องเลย มันเลิศสะแมนแตน